สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นยันม่าเก่าญี่ปุ่นนะครับ4แรงแบบหม้อต้มนะครับ เดี๋ยวจะติดเครื่องให้ดูครับ นี่ครับนิ่มๆเลยครับเนี่ยขาวๆเลย ติดแบบนิ่มๆ ครับเร่งเครื่อง ที่เดินเบา เครื่องดีครับเก่าญี่ปุ่นครับตัวนี้ โอเคนะครับ นี่เลยสภาพสวยๆเลยยันม่า ให้ดูรอบตัวครับ ครับ4แรง เก่าญี่ปุ่น มาพร้อมแท่นไม้นะครับแท่นไม้เดิมจากญี่ปุ่นนะครับ สนใจติดต่อได้ครับไปอะไหล่ยนต์ปราจีนครับมีหลายอย่างให้ท่านเลือกครับขอบคุณครับ